อย่ามาเลียขาไหมล่ะ วิ่ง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 แข่งกันเลย ไป Let's go. เป๊ปซี่เร็วๆตอนนั้นขาสั้น แล้วบ่ทันหมู่ เอาอันขับรถดีๆลูก
อ้าว เดี๋ยวเข้าไปไหน
เลียขาจนได้ ขับรถจังได้หมาเลียขา ขาอีกตัวหนึ่ง เป๊ปซี่ขาสั้น เนี่ยตัวนี้ขาสั้น เฮ้ยหมีหมีขึ้นเร็วได้หมีไอ้สีขาวซื้อหมี หมีแล้วหมีโอ้ การขนาดเลย นู่นตัวนั้นซ่าขมูนั่นขาสั้นไอ้เป๊ปซี่ เร็ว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 ลูกเร็ว <laughs> บอตรงไปเลยเพราะเขาจะไปให้ตัวนั้น เขาจะไปสวนที่ สวนใหญ่พระลูก ดอกไม้อยู่ร้านค้างามๆ ทางไปให้ ทางไปให้ค่ะไม่ดอกไม้สวยๆเลย มันก็เป็นมั่วๆปะ ไม่ใช่หน้ากล้อง เอ้าเดี๋ยว
บ้านนี้คือ
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พาเลาะ หัวเลาะสวนค่ะ เอ็ดเวียก มากับหมา มากับหมาค่ะมากับหมา ตัวนั้นซ่าขนาดเลยค่ะ มาเร็วมาเร็ว พาหมาออกเล่นค่ะ พาหมาออกล่า ไม่รู้สิล่าอย่างค่ะ อย่าว่าได้ไปล่าไก่เขาเจ้า <laughs> หมามันอยากกลัวไหม หมาข่อยมันอยากกลัว กัดอันนั้นกัดอันนี้อยู่มันอยากกลัวไหมก็เลยพามันออกมาสวนค่ะ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อค่ะ คิดถึงคือเก่า บ่ได้ลงวิดีโอหลายมื้อเลยพี่น้อง สิพอเดือนแล้วค่ะ บ่มีวิดีโอลงแหม จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะ ข้อยกะ <laughs> พี่น้อง ใส่สูตรใดนี่ เบิ่งดู ต้นยางไหม <laughs> กระโปรงบักใหญ่หล่นอีกต่างหาก พุ้นน่ะ กระโปรงบักใหญ่ก็หล่น ต้นลงเต็มพื้นนี่ดูพุ้นน่ะ เจ้าเขาเบิ่งดูกระโปรงบักใหญ่ก็ยังหล่น บ่รู้ว่าใส่ปุ๋ยสูตรใดเนาะค่ะเนาะ ฮอดไฮ่แล้วค่ะ พุ้นน่ะ หมาเขาก็ไปฮอดพุ้นแล้ว มาเลาะเบิ่งสวน พาหมามาเล่นมาเที่ยวนำค่ะ พี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะเนาะ โอ้ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อค่ะ เอ้า เขาเจ้าบ่ได้กรีดต้น บ่ได้กรีดสองมื้อละมั้งนี่ เออ เมื่อวานได้กรีดอยู่ มื้อนี้พักบ่ มื้ออื่นเก็บยาง มื้ออื่นเก็บยางเนาะนะ อันขี่มอไซค์มานำร่องยางเด้ออันเด้อ เดี๋ยวแม่จะย่างเบิ่งยางว่ามัน 10 เมตรพุ้นละพี่น้องเอ้ย ยางนี่หลายเมตรอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ สวดจุ่มกุมจุ่มเกมอยู่ ทางพุ้น 8 9 10 เมตรพุ้นละ เลาะเบิ่งสวนนำกัน มาหาเลาะเบิ่งหน่อไม้นำ เบิ่งหน่อไม้สอดอยู่หม่องนี้นะ กินแล้วเทื่อซองสอดนะคะ ยางเป็น 10 เมตรพุ้นเด้อนี่ เออ 9 8 เมตร 9 เมตรพุ้นละ 10 เมตรพุ้นละ บ่รู้ว่าเขาจะกรีดจังใด มีดเว้นมีดบ่ได้จังใดบ่นี่ เบิ่ง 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 ก็มาทอดก่อนนี่ อู้ ขึ้นสูงหมดแล้วค่ะ หาหน่อไม้แกงเที่ยงสะดอก พุ้นน่ะ ขึ้นสูงหมดแล้ว โอ้ย เมื่อนั้นมาหันเห็นอยู่ ขึ้นสูงหมดแล้วค่ะ โอ้ บ่ได้กินละ มันหนังขึ้นนางหมดมา โอ้ย ตกซะเนาะ <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่ ควัดไหม ควัดไหม พุ่นน่ะห้อยหมาควัดคือกันได้ค่ะนี่ หู้นี่พุ่นน่ะ โอ้ยจะเบิ่งดูถามปังไงนึง หมาควัดน้ำหอยน้ำห้องพี่สิพุ่นน่ะ มีกระแตหลายตัวอยู่แล้วค่ะแม่ของหมาตัวนี้ล่ะ หมาข่อยนี่ ล่าก็เป็นล่าเลยค่ะทั้งงูทั้ง หนูทั้งกระแต ทั้งนกทั้งเอียง เอาเลยเอาเลย การเลย ทางนี้ตัดหญ้า มันเก็บประกอบ ต้นมะกอกพี่น้องเอ้ยต้นมะไงนี่พุ่นนะเจ้าเบิ่งนะ ไม่สบายหมากบ่มี หมากอยู่แต่หมากค่ะบ่ดกต้นนี้ หมากบ่ดกปานใดค่ะโอ้ยมันบักกอกอีลุ่มปุ่มเป้า พี่น้องจะเคยเห็นบ่เคยเห็นบ่นี่ นี่สมัยเลี้ยงอันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะเนาะ ทุกคนเอามานี่แหละไปเอ็ดมาเก็บไหม ไปเอ็ดโยนมาเก็บนะโยนแบบนี้นะโยนแบบนี้นะ โยนมาเก็บ เห็นวันนี้โอ้ยเก็บใส่ถุงวันนี้ถุงผ้าวันนี้หัน เก็บใส่ถุงผ้าแล้วไปโยนไปเก็บวันนี้ค่ะ มวนขึ้นอย่างนี้สมัยยังหน่อย สมัยใหญ่ขึ้นมากกับมวนอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แตกต่างกันไป มีห้างมดแดงพร้อมค่ะ ห้างมดแดงค่ะพี่น้องเบิ่งดู เห็นใกล้แล้วใกล้แล้วเบิ่งสีของเขาโอ้ยมือบัง เดี๋ยว ซุ่มแบบวืบเลยนะเห็นปะ ห้างมดแดงไหม ก่อนนี่คืองามพี่น้องเจ้าเคยกินอยู่บ่แกงเหล้านี่ นะงามแท้ ว่าสิไปเบิ่งน้ำอยุดฝายหกทางหกหลายเขาบ่ได้ค่ะ ว่าสิไปเบิ่งป่าอยู่หมองนี้ไหมเป็นฝาย ไม่รู้ว่าน้ำแห้งซ้ำใด ต้องการล่าขนาดเลยมาค่อยก็ได้ เมื่อยแล้ว โตคนละค่ะไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งอยู่ ยังหกอยู่ข้างนี้ค่ะเจ้าบ้านได้ตัดหญ้าแล้ว ฟังนะบุเขาตัดหญ้าแล้วก็เป็น ยางอ้อมให้อัน โกซี่ โกซี่รอบกับบ่รอบดอก เมื่อย เศร้าอยู่แหบๆอยู่ นิดนึง มาเลาะมึงสวนนี่ค่ะ ส่วนนี้ตะกี้ข่อยกรีด ตะกี้ข่อยกรีดสวนนี่แหละ ขายได้เทื่อละจักกิโลวะ ได้หลาย ได้เทื่อละ 500-600 กิโล เขาบ่รู้ว่าได้จักมีด บ่รู้ ลูกน้องข่อยถามว่าได้จักมีดว่าซั่น บ่ฮู้ เอ่ยจื่อบ่ได้ว่าซั่น กรีดหลายสวนหลาย ตอนนี้ข้นขนาดเลย คันออกก็ออกขนาดได้นี่ กรีดคอยหยอดน้ำกรดอยู่ค่ะ มึงดู มึงดู ส่วนนี้จะแบบเหี่ย บอกเขาว่าเก็บยางมื้ออื่น สวนนี้เขาบ่รู้ ไปจ้ะ มีตัวหนึ่งเด้ ปลาพี่น้อง ปลา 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 เห็นบ่ เห็นบ่ หมาเล่นน้ำ มึงดู มึงดู อาบน้ำ หมาเล่นน้ำ มันฮ้อน เอาปลาคือยังตัวบ่ใหญ่สัน ตัวใหญ่ไปใส่เบิด พุ่นเห็นบ่ ปลามันแตกออกไปแล้ว มันบอกจะหว่านไกล อย่าหว่านไกล มันบ่ฟังความแม่
เจ้าของหว่านได้สิ
พุ่นนะ พุ่นนะ พุ่นน้องอันหว่านหัวอาหารไปไกล ปลาตัวใหญ่ไปใส่นอ น้ำก็แห้งเร็วๆ เนาะค่ะเนาะ พุ่นนะ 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 หมาตัวนั้นพุ่นนะ อีหมี อีหมีลงเล่นน้ำเลิกขนาดได้อัน เดี๋ยวๆ ป้าสิ เล่นน้ำแบบสบายใจเลย
ตายน้ำมูดื้อ
บ่ตาย บ่มีตาย มัน โอ้ มันบ่เคยว่ายน้ำเด้อนี่ อ้า บ่เคยว่ายน้ำก็ว่ายน้ำเป็นบ่นี่แม่ อ้า ดิหมาแม่ มึงดูพุ่นน่ะ ลงไปกลางพุ่นน่ะ เอา หมีเคยว่ายน้ำเก่งแท้หมี เอา <laughs> จะกัดปลา ลงไปกัดปลา มึงดู
ว่ายน้ำครั้งแรกของหมี
ครั้งแรกของหมาอันตัวนี้ค่ะ มึงดู พุ่นน่ะ เป็นไดบัดนี้ เออ หามันขึ้นได้บ่บัดนี้ อ้าว คือว่ายน้ำเก่งแท้หมาพันธุ์นี่แม่อัน
เทฟฟี่สนใจลงมา
เทฟฟี่สนใจลงบ่ เทฟฟี่ เทฟฟี่ นั่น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 วิผุนดู เอาไปสีลงฐาน โยนลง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 อาบน้ำด้วยแป๊บซี่เอาลงแล้วเพราะมันมีมัด ตุ่มมาใส่ด้วยอัน เอาตุ่มมาใส่ด้วยลูก เอาตุ่มกุ้งมาใส่ด้วย ปลาหมอไหลด้วยค่ะปลาหมอ
ขอ
ปลาหมอ
ไม่
เอาตุ่มมาใส่ลูกใส่กุ้ง
แล้วแผ่นดินนี้งดงาม ทุกคืน บอกกลับมา
โอ้ยอย่าง เต็มกระปุก อย่าง3-4 เมตร 4-5 เมตรป่ะ6 เมตรป่ะวะ บ่ได้มากรีดเลย มื่อนี้บ่ได้มากรีดเลยเอาก็กรีดบาทเถอะเนาะบัดนี้เนาะ กรีดบาทเถอะเลย เบียดคักแน่แล้ว เบียดจนบาท เบียดจนบาท ต้นยาง ต้นยางได้เหมือนต้นยางเลยนี่ ต้นยางใหญ่ อันนี้ก็ต้นยางน้อย อันนี้ค่ะ อันนี้หญ้ารีแพรนะคะพี่น้องเพื่อนเดี๋ยวพวกคุณจักเนาะค่ะเนาะ หญ้ารีแพรนี่ที่เขาเจ้าเอาไปต้มกิน ต้นยาง นี่ค่ะ กำลังจะแตกใบขึ้น งามเลยต้นยางแต่ว่าก็ยังหกอยู่นะคะเนาะ เมื่อวานปุ๋ยไปหน่อยนึง เมื่อวานปุ๋ยกำลังจะขึ้นนะคะ นี่เด็ ต้นยางที่ปลูก อันนี้ปลูกปีกายนี่ค่ะ อันนี้ปลูกปีนี้ ก็ฝนก็ห้อยห้ามมาให้อยู่กำลังสีใบเพราะว่าแฝกขึ้นเหลือง เอใบเหลื่อมขึ้น อันนี้ปลูกปีกายนี่ค่ะ ท่วมหัวเขาได้นี่ ปลูกปีกายท่วมหัวเขาแล้ว นี่ค่ะที่ปลูกปีกายนี่ อยู่ประมาณจักต้นนี่สี่หาต้นนี่แหละค่ะ หกแน่อยู่ พอหยาดอกเห็นนะ นี่เด็กค่ะพี่น้องกำลังขึ้นอยู่ ก็ถือว่าจะเริ่มเติบโตดีอยู่ค่ะ จะเริ่มเติบโตดีอยู่ นี่ของเขา เบิ่งผลงานเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ ปลูกแล้วก็มาตรวจสอบเบิ่งผลงานซะก่อน นั่นเบิดละค่ะอันนี้เกิดกระเจียว ดอกกระเจียว เดี๋ยวอันนี้ กำลังงามกำลังงาม ผ่านพี่น้องผ่านโอยผ่านโอย เด้สิได้ เก็บเห็ดนอนอยู่เด้อค่ะ เห็นบ่ มันก็กระเจียว ดอกกระเจียวปลูกไว้ เอามาแต่พุ่นละโคกสกลนครพุ่นละค่ะ ดอกกระเจียว มาคอยอีกตัวหนึงเดี๋ยวเฮียแล้วพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องอันนี้ต้น ค่อนแค้นนะคะเนาะหมากค่อนแค้นนี่ค่ะ นี่ดิเม็ดเขา ก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะนี่ดิ ที่เพิ่นสุกแล้ว ที่ข่อยจงไว้เอาเม็ดมันนะ เดี๋ยวต้นค่อนแค้น มีบ่หลายหรอกค่ะ กสิกาไปน้ำสวนน้ำไห้ละกสิโยนไปน้ำไห้น้ำสวนให้เขาได้ขึ้น แต่ว่าส่วนมากก็จะขึ้นน้ำไอ้น้ำหากเขาเด้ น้ำหากเขาหลายกว่า เดี๋ยวถมๆก่อนนี่ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าหากเขาออกมาเขาก็จะเกิดขึ้นมาดังสินะคะเนาะนี่ดิ กำลังสิขยายพันธุ์พี่น้อง รถไถไถลุก็แห้งขึ้นมานี่ดิ ขึ้นมาน้ำหากน้ำหยางเขา หากมันเตะรถไถก็ไถไปแล้วก็ หากขึ้นมาเนี่ยปะ กำลังสิแตกออกมานี่ กำลังสิเอ็ดเป็นสวนค่อนแคนน้ำค่ะ ย่างแอนค่อนแคนค่ะพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเพิ่นกำลังสิงาม ให้เพิ่นได้หลายๆเนาะค่ะ เดี๋ยวเวลาไอ้เพิ่นเป็นดอก สิพาพี่น้องมาเก็บอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่ในสวนเจ้าของนี่ละห้องว่าต้นค่อนแคนค่ะ กินแล้วบ่ค่อนแคนได้ค่ะพี่น้องคือผักหวานนี่แหละรสชาติเขา ยอดเขากับแกงแซ่บได้ค่ะแกงไส้หน่อไม้แกงไส้เห็ดค่ะ นี่ยอดประมาณนี้ แกงไส้เห็ดแกงไส้หน่อไม้ แซ่บดี จงไว้บ่ฮักยอดเขาให้เขา ขึ้นมาเป็นไอ เป็นดอกเนาะค่ะ ประมาณนี้ นี่กำลังขึ้นเลยค่ะกำลังขึ้นหลายเลยค่ะนี่ เพราะว่าไถ รถไถเขาแตกน้ำหักน้ำหยางเขา กำลังสิขึ้นกำลังสิใหญ่ปีหน้าคาดว่า คันบ่มีบ่เอารถไถไถอีกอะ คาดว่าสิ ขยายขึ้นขยายเติบเลยค่ะ ก็สิขยายใหญ่เติบ กำลังสิขยายพันธุ์พี่น้องตอนนี้ อ๋อสำหรับคลิปนี้พ่อแค่นี้แล้วค่ะพี่น้องพาเลาะบัดสวน พาเลาะเบิ้งสวนเบิ้งไห้เบิ้งผู้พาหมาออกมาแลนค่ะ เพราะหมามันอยู่แต่บ้านมันกัด กัดอันนั้นกัดอันนี้ ก็เลยพามันออกมาแลนน้ำแน่ค่ะ อัน มันเลาะเบิ้ง สวนน้ำแน่เอาบักฮุงไปสามกันนะ ลองกินตามบักฮุงบ่ เนี่ย เอาฮุงไปตามกันเด้อ เหลืองพร้อมนี่ นี่ต้องเหลือง เนี่ย ข่อยคิดว่าต้องเหลือง มันก็อยู่ไกลเนาะมันเนาะ กล้องข่อยเป็นแบบใด อันถุงเลยลูก ลำบาก ลำบากเลยลูกชายข่อยก็ได้ นอนถ่าก็ลำบากหลาย <laughs> แต่เอาใส่ถุงไหม แล้วนั่นมันจะกดหยุดวิดีโอนี่นะ อ้าว กล้วยเครือนี่พี่น้อง แก่แล้ว กล้วยบ่ได้ปลูก มันดักขึ้นโคนแล้วค่ะ หน่วยหวีบ่ใหญ่ จับเอาลูก จับ จับแล้วก็ตัดเอา นั่นล่ะ ป้าด นี่คือฟันหลายบาทแท้ <laughs> นี่หามากล้วยกันด้วยค่ะพี่น้อง แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ